ตกปลา ไหนตกปลา เอ้า ว่าแม่นบ่ถืกพี่น้อง ว่าแม่นบ่ถืก โอ้ อู้ ดำขลึงตึง ดำอุยะเลย ปลาเข็ง โอ้ ทุกคน จักอยู่บ่อยู่เด้อ ดึง สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ มาพ้อกับตาตามายุทธพาม่วนครับ มื้อนี้มาหาใส่เบ็ดคือเก่าคือเดิมพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เอาเบ็ดโฟมมาเด้อพี่น้องเด้อ เบ็ดโฟมครับ 20 กว่าอันนี่แหละเนาะ แล้วก็เอาเบ็ดคันมานำ 10 อัน เพื่อมีโอกาสได้ใส่ ถ้ามันบ่มืดก่อน กับเหยื่อทากเหมือนเดิมพี่น้อง เหยื่อทากเหมือนเดิมครับ ครับ มื้อนี้มาหมายคลองลอกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นมันน้ำแห้ง จักสิมีปลาบ่มีปลาเด้อพี่น้องเด้อ ลองใส่เบิ่ง ถ้ามันมีปลากะหมานเฮาแหละเนาะ บ่เป็นหยัง น้ำมันมาใหม่ ปลาก็สิมาใหม่แหละพี่น้อง เอา ตาตาขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน เกาะเหยื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่มันทะรุ่นกับนักการสับ เกาะเหยื่อครับพี่น้อง เกาะเหยื่อ เกาะเหยื่อไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องใส่ถุงมือ เพราะว่าเมือกมันหลายนะพี่น้อง เกาะไว้ก่อน เกาะไว้เทื่อละ 5 อัน 10 อัน เราค่อยใส่ทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เอา ขออนุญาตเกาะเหยื่อก่อนครับ คันแรกครับ เกาะเหยื่อไปห้าอันเนาะ ลงคันแรกเลยครับ แต่สิขี้หกหน่อยจักหน่อย แต่ว่ากะมื้อนี้อาจสิมีลุ้นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเขาลอกคลองใหม่แหละ ทีนี้น้ำมันแห้งเนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้จักสิว่าจั่งใดเนาะ น้ำมันแห้งช่วงว่างหันนี่ ช่วงปีใหม่เนาะครับ น้ำมันหัวแต่ขึ้นมา เพื่อปลามันขึ้นมานำนะพี่น้องเนาะ ก็เลยลองมาใส่เบิ่งครับ เอา ถ้ามันหมานมันก็สิได้โตแล้วพี่น้อง ปลาครับ หนามเด้อนี่ หนามบักคักเลยเด้อนี่ แต่ถืกปลานี่ว่าน่ะ คันแล้ว คันแล้ว ใส่บ่ยากคือเบ็ดคันดอกพี่น้อง เบ็ดโฟม แบกน้อยๆ เฮาก็โยนได้ แต่ว่าตอนนี้พันแล้วครับ หนาม เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่เพิ่นว่า จักแม่นบ่แม่นบ่รู้คือกัน เอาลองเบิ่งพี่น้อง ปั๊บ ก็ให้ นี่
ลอย ลอย
ลอยอีกแล้ว บ่จมอีก เพิ่นว่าใส่บ่ยากเพิ่นว่า เอา ส่ำนี้ละ ล่ามไปใส่ละ เอา ล่ามเองก็ได้อยู่ดอก เอาละพี่น้อง คันแรกมันหมาน โอเคครับ คันที่สอง ป๊าด เป็นตะลวงเลยล่ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ค่อยๆ ลงเด้อ ให้เกิดตึงแน่หน่อยพี่น้องเอ้ย ลวงตกน้ำท่วม เอา หาหม่องเหยียบมันๆ ก่อน แต่ว่าถ้าถืกปลาก็ลำบากแน่ แต่บ่เป็นหยัง ขอให้แต่มันถืกเนาะ มีปลาบ่เยอะ มันคือเงียบแท้ บ่มีเสียงสวบเสียงหยัง มีบ่มีบ่รู้ละ ใส่ไปก่อน ลองเบิ่ง เอา เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่เพิ่นว่า ล่ามใส่ต้นไม้เลย มึงดึงไปได้ก็ดึงไป บ่ว่ากัน มัดไปพร้อม นี่ เชิญดึงครับ โอเค อันที่สามพี่น้อง โอ้ เอาอันหน้าท่อเลย อันเดียวเลย หน้าท่อเลย หน้าท่อเลย ล้านเส้นอีกแล้ว ล้านเส้นมันก็ถึงจักเทื่อบักล้านเส้น เอ๊ะ บ่มีฮูปลาไหลเลยบ่ จกฮูปลาไหลจักบาท เออ นี่เด็กฮูหยัง แม่นบ่นี่ อย่าเด้อ จกเลยเด้ คนมักจกอยู่แล้ว สายาสายจกอยู่แล้วนะ <laughs> เอา อันที่สามแล้วพี่น้อง เอา ตาตาถ่ายเบิ่งสนิทเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตาตาขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน มันสิมืด มันสิค่ำก่อน 6 โมงครึ่งแล้วพี่น้อง เอา มื้ออื่นแลงจั่งลุ้นกันว่ามันสิหมานบ่ กับหมายใหม่พี่น้อง บ่แม่นหมายใหม่หรอก หมายที่เคยมานานๆ แล้วแหละ แต่ว่าน้ำมันแห้งไปแล้วก็เขาลอกคลองใหม่ ก็คิดว่าปลามันสิขึ้นมากับน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยลองมาใส่เบิ่ง เอา เดี๋ยวตาขออนุญาตใส่เบ็ดก่อน มื้อแลงจั่งลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ โอเคครับ น้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดมาเป็น 10 หัวแต่เห็นเสือกตึงอันเดียวพี่น้อง โอ้ พุ่น ปลานอนองลงอยู่พุ่น เนาะ ลงไปเบิ่ง ลงไปเบิ่ง โอ้ ก็บ่ว่ากันเนาะ เพราะว่ามันเป็นคลองลอกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้น้ำมันแห้ง
หมายวัดดวง
ได้ก็ถือว่าดีไปเนาะ บ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะ ล่าวมาเลยพี่น้อง ล่าวมาเลย เอามันถึงพัดตบนี่ล่ะ ห่วย ล่าวแห้งหลายหลุดค่ะ ตกปลา ไหนตกปลา เอา อย่าเหี่ยแม่ละไม้ก็เลย อึ๊บ นี่ กินเลิกกับพี่น้อง เอา เอา แต้มแรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหมานอยู่แหละ ส่ำไข่เป็ดพุ้นละ โอเค ยามเบ็ดมา 10 กว่าอัน กำลังพ้อแต้มเดียว ก็บ่ว่ากันนะ เพราะว่ามันเป็นคลองลอกใหม่พี่น้อง น้ำมันแห้งไป แล้วเพิ่นก็มาลองลอกคลองใหม่ ก็คิดว่าปลามันสิมากับน้ำเนาะ เอ้า ก็เบ็ดเฮาก็บ่หลายมื้อนี้ ใส่เบ็ดได้ 27 อัน เบ็ดคันก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย เอามาซื่อๆ เอ้า โอเค โอเค พี่น้องเก็บปลาครับผม แต้มแรกมาแล้ว มันๆ นะ พี่น้องมาเบิ่ง สายรู้สึกว่ามันถึกลากเนาะ แต่ว่าสิมีโตบ่มีโตอีกกรณีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คันนี้ละคันแรก คันแรกที่เฮาใส่บางแรง
อ๋อ โอ้ย
น้ำ อุ้ย ลอย
ถึกลากแต่บ่ถึก
ถึกต้มครับ ถึกต้ม คันแรกแล้วมันแม่น อันนี้แหละคันแรกที่อาว่าน้ำ
แม่นบ่
เอา บ่เป็นหยัง ใส่รุ่นอื่นเศร้า นี่สิแหละ คือว่าก็บอกไว้แล้วเนาะ ก่อนหัวคลิปก็คือว่าคลองเพิ่นลอกใหม่ อาจสิบ่มีปลา หรือว่าอาจสิมาปลามาตามน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลุ้นกันเบิ่งกันว่ามันสิได้บ่ ถ้ามันได้ก็ถือว่าหมานเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเคครับ ผลงานพี่น้อง สองแต้มครับ สองแต้ม สองแต้มก็สีงามๆอยู่ละ เด็ดพอได้แดดเดียวพี่น้อง พอได้แดดเดียว คือว่าแหละเนาะ มันเป็นคลองลอกใหม่ครับ แล้วก็น้ำมันแห้งนำ ก็บ่โฟกัสว่าปลามันสิมีบ่หรือว่าบ่มีเนาะ เพราะว่าอาศัยแค่ว่าปลามันขึ้นมาตามน้ำนะพี่น้องเนาะ เบ็ด 27 อัน เบ็ดโฟม เบ็ดคันเอาไปใส่ก็บ่ได้ใส่พี่น้องเอ้ย มันมืดก่อน เอา ก็ถือว่าหมานคือเก่าพี่น้อง สองตัวก็แดดเดียวพอได้กินอยู่เนาะ อ่ะ มื้ออื่นยังลุ้นกันใหม่เนาะ ฝากไว้นำแน่ ตาตาวันหยุดพาม่วนครับ มื้ออื่นเช้าลุ้นกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ แก้วครับ แก้ว ดีพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ หลังจากยามเบ็ดมา โอ้แม่น กู้เบ็ดมาสี่ห้าอันเนาะ ก็มายกเบิ่งคันนี้ มันก็บ่ดิ้นนะครับพี่น้อง มันก็บ่ตึงดอก แต่ว่ามันพัน ก็เลยอยากรู้ว่ามันมีปลาบ่พี่น้องเนาะ สำหรับเมื่อคืนเฮาก็มายาม ก็ได้สองแต้ม ก็บ่ได้คาดหวังอิหยังมากมายเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นคลองลอกใหม่ แล้วก็น้ำมันแห้งเนาะ อาศัยว่าปลามันสิขึ้นมากับน้ำ เอา เดี๋ยวสิยามให้เบิ่ง สิกู้ให้เบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิถืกบ่เนาะ มัดดีแท้ มัดเองแก้เองนะพี่น้องเอ้ย ย่านมันถืกตัวใหญ่ขึ้นเว้ย แท้ๆแม่งบ่มีปลาถืกซ้ำ อาขวงเอ้ย เอา เบิ่ง มันแม่นปลา มันแม่นไม้ โอ้ ไม้ก็ไม้โพด ปลาดึงแหละ แต่ว่ามันสิมีโตบ่หั่นล่ะ เอาลูก ไป พญานาค ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นนะ อาเซฟ
มีคลื่น
เอา เอา ถืกอยู่ ถืกอยู่
มีอยู่
มันมีหนาว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เอายาก พันคัก อย่าฟ้าวเด้อ เลิกบ่ล่ะ เลิกบ่ล่ะ
บ่ฮู้
ดึง ครับ เช้านี้เนาะ มาแล้วครับ แต้มแรก ถือว่าโอเคพี่น้อง ส่ำกันกับตัวเมื่อคืนนี่แหละ เอา มันหมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ เบ็ด 27 อันเนาะ เบ็ดโฟม เบ็ดคันเอามาซื่อบ่ได้ใส่ มันมืด เอา โอเคครับ แต้มแรกครับ มันหมาน มาพี่น้อง คันต่อมาเลย โอ้ ดึงไปพุ่น นี่มัดอยู่นี่นี่ มัดอยู่นี่นี่ ดึงไปพุ่น ถึงกูบุก กูบ่ดิ้น โอ้ อยากเอาฟืนไปดังไฟกินเลยเนาะ โอ้ ลวงตัวเนาะ โอ้ ลวงตัวเนาะ โอ้ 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 มันตึงอยู่เด้ครับ ว่ามีโตบ่ มีโตมันก็ต้องดิ้นไหมเนาะ ดิ้นไหมลูก ป๊าด ไปไกลเถอะพ่อ ปูด ป๊าด เชือกไหม มาเป็นกองพันเลยบ่ดิ ลอยๆ โอ้ บ่ตีนะ เงาขี้เหล็กคือเงาเนาะ โอ้ ฮอยพันคักอยู่เด้ ฮอยพันอย่างคักเลย พ่อเอ้ย โอ้ เสียดายเนาะ
บ่ถืกบ่
จัก บ่ถืกตัวนั่น เสียดายคักว่ะ พันดีอีหลี โอ้ เบ็ดง้างบ่ เฮ็ดจั่งใด เบ็ดเก่านำล่ะ ก็บ่ง้างนะ เอ้า มันบ่แม่นของเฮาพี่น้อง บ่หมานครับ บ่หมาน แต่ว่าก็ฮอยพันคักอีหลี โอ้ย ว่าแม่นบ่ถืกพี่น้อง ว่าแม่นบ่ถืก
โอ้
อู้ ดำขลึงตึง ดำอุยะเลย ปลาเข็ง แต้มสองพี่น้อง แต้มสอง หมานคือเก่า แต่ว่าอันนี้ป่นแซ่บๆเด้อพี่น้อง มันคักนี่ ตัวใหญ่อีหลีว่ะ เอา เมี้ยนพี่น้อง เมี้ยน ถือว่ามีแต้มเนาะ มาพี่น้อง ถึงอีกแล้วคันหนึ่ง ง่าพร้าวเกือบหักเนาะ
โอ้
เบิ่งเนี่ยเสียนี่ โอ้ เจ้าคุณ จักอยู่บ่อยู่เด้อ ดึง เอาอีกแล้ว บ่สู้มือแท้เนาะ บ่สู้มือ อนาคตก็บ่ดีปานใดเด้ อนาคตบ่สดใสเด้ มันบ่สู้มือ อนาคตก็บ่สดใสเด้ สู้มือเนี่ยหวะ สิได้ลง เห็นดอกบ่สู้มือสิ ลงหัวแม่มันดอก
ได้ละ
โอ้ย อุ้ย
อิหยัง
โอ้ย
แม่นบ่
ยังบ่ดิ้นบ่ดาวเนาะ
แม่นแล้ว ของใหม่อยู่เนาะ
โอ้ หัวแล้ว เห็นหัวแล้วพี่น้อง เห็นหัวแล้ว กดดีๆ ก่อน ดีๆ ก่อน ว้าว สวยครับ เบิ่ง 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 ปลาอ้วนนี่บ่ โลครึ่งบ่เด้อดิ ปลาไดเอทบ่หึ ก็บ่ถือว่าเอทปานใด ก็ถือว่างามอยู่พี่น้อง แคปหน้าจอให้นะ เดี๋ยว พี่น้อง สามอันสุดท้ายครับ หนึ่งอันผ่านไป เงียบกิ๊บ มันพันหรือว่ามันจังใด โอ้ย แต่พันคือบ่ดิ้นบ่ดาวให้แน่ มัดดีๆ เด้ ย่านแต่มันดึงไปเนาะ <laughs> เบ็ดมันพันหรือว่าปลามันพัน โอ้ย โอ้ย ตัว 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 เอา บ่เป็นหยังพี่น้อง โอกาสหน้าจั่งว่ากันใหม่ เอา มื้อนี้ก็บ่ได้สรุปผลงานให้เบิ่งดอกเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ในถุง อย่าออกมายาก มื้อคืนก็ได้ปลาค่อสองตัว ก็ถือว่าหมานอยู่ล่ะ ก็บ่ได้คาดหวังอิหยังหลาย เพราะว่ามันเป็นคลองลอกใหม่ แล้วก็น้ำมันหัวแต่มา อาศัยว่าปลามากับน้ำเนาะ ก็ถือว่าหมาน มื้อคืนได้สองตัว มื้อเช้าก็ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง รวมแล้วเป็นห้าตัวพี่น้อง เบ็ด 27 อัน ก็ถือว่าหมาน อ่ะ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ กับตาต้าวันหยุดพาม่วน สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ